สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในคลิปนี้นะคะ กับการทำข้อสอบเคมีเก้าวิชาสามัญปี หกสิบสี่ ข้อที่ ยี่สิบ โดยพี่ปันจากเพจจะสอบอยู่แล้วมาทำโจทย์กับพี่ปันกันเถอะนะคะ มาดูโจทย์ข้อที่ ยี่สิบ กันเลย ข้อ ยี่สิบ นะคะเขาบอกว่าแก๊สนะคะ เอ็น สอง โอ สี่ หรือว่าไดไนโตรเจนเตตราออกไซด์นะ สลายตัวในภาชนะปิดปริมาตร หนึ่ง ลิตร ณ อุณหภูมิ หนึ่ง และเมื่อเข้าสู่สมดุลเคมีนะคะ จะเกิดแก๊ส เอ็น สอง โอ สี่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ โมล แล้วก็แก๊ส เอ็น โอ สอง หรือว่าไนโตรเจนไดออกไซด์ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ โมล ถ้าเติมแก๊ส เอ็น สอง โอ สี่ เพิ่มเข้าไปเป็นไปเพิ่มเข้าไปในภาชนะ แล้วก็ปล่อยให้เข้าสู่สมดุลอีกครั้ง จะมีแก๊ส เอ็น สอง โอ สี่ อยู่ ศูนย์จุดเจ็ดสอง โมลนะคะ เขาก็ถามว่าแก๊ส เอ็น สอง โอ สี่ ที่เติมเข้าไปในภาชนะเนี่ยเท่ากับกี่โมล ข้อนี้นะคะเราก็ต้องเริ่มด้วยการเขียนสมการก่อนนะ สารตั้งต้นก็คือ เอ็น สอง โอ สี่ แล้วก็ได้ผลิตภัณฑ์ออกมาเป็น เอ็น สอง เอ็น โอ สอง นะคะ เริ่ม เอ็น สอง โอ สี่ ปฏิกิริยานะคะ สมดุลก็เขียนลูกศรไปกับ เอ็น โอ สอง เป็น product ดุลสมการค่ะ ฝั่งซ้าย N สอง ตัว ขวา N สอง ตัว ซ้าย โอ สี่ ขวา โอ สี่ เรียบร้อย จากนั้นนะคะ เริ่มก่อน ณ สมดุลเดิมเนาะ สมดุลหนึ่ง สมดุลหนึ่งเนี่ย มีแก๊ส เอ็น สอง โอ สี่ เกิดขึ้น ศูนย์จุดห้าศูนย์ โมล เราต้องทำให้เป็นโมลาร์นะคะ และข้อนี้มันคือ ศูนย์จุดห้าศูนย์ โมล ในปริมาตร หนึ่ง ลิตรอยู่แล้ว มันก็เลยเป็น ศูนย์จุดห้าศูนย์ โมลาร์เลย ถูกไหม แล้วก็แก๊ส เอ็น โอ สอง ก็ หนึ่ง โมลาร์เลย โอเคนะคะ จากนั้นเริ่มใหม่นะคะ เขาก็บอกว่ามีการเพิ่ม เอ็น สอง โอ สี่ เข้าไป อ่ะ เริ่ม เริ่มต้นเปลี่ยนไปสมดุลนะคะ สมดุลที่สองเนาะ โอเค เริ่มต้นมาจากสมดุลเดิมเนี่ย ศูนย์จุดห้าศูนย์ ถูกไหม แล้วเขาก็ใส่แก๊ส เอ็น สอง โอ สี่ เพิ่มเข้าไปอีก ก็กลายเป็น ศูนย์จุดห้าศูนย์ แต่ใส่เพิ่มเข้าไปเท่าไหร่เนี่ย เราไม่รู้นะคะ เราก็บวก x เข้าไป โอเคไหมคะ แล้วก็ เอ็น โอ สอง ก็สตาร์ทมามี หนึ่ง โมลาร์ โอเคนะ เปลี่ยนไปนี่อย่าพึ่งนะคะ ไปดูที่สมดุลก่อน เขาบอกมาแล้วว่าแก๊สนี้เนี่ยจะมี เอ็น สอง โอ สี่ อยู่ ศูนย์จุดเจ็ดสอง โมล เราก็ ศูนย์จุดเจ็ดสอง โมล หรือว่า ศูนย์จุดเจ็ดสอง โมลาร์นั่นเองเนาะ โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนไปเท่าไหร่คะ ก็เปลี่ยนไปทางสารตั้งต้นจะลบเนาะ ผลิตภัณฑ์จะเป็นบวกนะคะ ก็เปลี่ยนไปเท่าไหร่เอ่ย จาก ศูนย์จุดห้าศูนย์ บวก x ให้มาเป็น ศูนย์จุดเจ็ดสอง ก็แปลว่าอะไร เปลี่ยนไปทั้งหมดก็คือ ต้องลบ x เนาะ x จะได้หายไป แล้วก็ ศูนย์จุดเจ็ดสอง ลบ ศูนย์จุดห้า ก็คือ ศูนย์จุดสองสอง ดังนั้นนะคะ ก็คือบวก ศูนย์จุดสองสอง เห็นไหมมันจะหักล้างกันได้เป็น ศูนย์จุดเจ็ดสอง พอดีเนาะ อ๋อติดลบนะคะ x ลบ ศูนย์จุดสองสอง โอเค เพราะว่าลบลบเป็นบวกเนาะ x ลบ x ตัดออกนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เอ็น สอง โอ สี่ เนี่ย มีการเปลี่ยนไปคือ x ลบ ศูนย์จุดสองสอง เพราะฉะนั้นนะคะ นี่ดุลด้วยเลขหนึ่งเนาะ ถัดมา เอ็น โอ สอง มันดุลด้วยเลขสอง มันก็ต้องสัดส่วนเพิ่มเข้าไปก็เป็นสองเท่านะคะของ x ลบ ศูนย์จุดสองสอง โอเคไหมคะ ดังนั้นนะสมดุลก็จะเป็น หนึ่ง บวกกับ สอง เอ็กซ์ ลบ ศูนย์จุดสี่สี่ ตามทันไหมเอ่ย โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นเขาถามหาว่าจะเติมกลับเข้าไปกี่โมลถูกไหม สิ่งที่สมดุลสอง ตั้งแต่สมดุลหนึ่งและสมดุลสองจะเท่ากันคือค่า k ถูกไหมคะ ค่า k เนี่ยคิดจากไหน k คือค่าคงที่สมดุลเนาะ ก็จะถ้าคิดจาก ผลิตภัณฑ์นะคะ ความเข้มข้นของผลิตภัณฑ์ อย่าลืมยกกำลังเลขดุลด้วยนะ มันดุลด้วยเลขสองเนาะ เอ็น โอ สอง ก็ยกกำลังสองค่ะ ส่วนด้วยความเข้มข้นของสารตั้งต้น เอ็น สอง โอ สี่ เนี่ยค่า k จะต้องเท่ากัน โอเคไหมคะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่า สมดุลหนึ่งก็คือ k จากสมดุลหนึ่ง ต้องเท่ากับ k จากสมดุลสอง ก็แทนค่าไปค่ะ สมดุลหนึ่งก็มาจาก ความข้น เอ็น โอ สอง คือหนึ่งโมลาร์เนาะ ยกกำลังสองส่วนด้วย ศูนย์จุดห้าศูนย์ โมลาร์นะคะ จะเท่ากับ หนึ่งบวกด้วย สอง เอ็กซ์ ลบ ศูนย์จุดสี่สี่ ส่วนด้วย จุดเจ็ดสอง อ่า ติด x นี่ก็ลองคิดไว้ก่อนนะคะ ก็เป็น ศูนย์จุดเจ็ดสอง หารด้วย ศูนย์จุดห้า หนึ่งจุดสี่สี่ ที่บรรยาย ศูนย์จุดเจ็ดสอง ขึ้นไปนะคะ ขึ้นไปคูณ ก็จะเป็นวงเล็บนี้นะ หนึ่งบวกด้วย สอง เอ็กซ์ ลบ ศูนย์จุดสี่สี่ เขียนละเอียดนิดนึงเนาะ เวลากลับมาดูจะยังได้เข้าใจอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นถอด square root หนึ่งจุดสี่สี่ ซะ ก็คือ หนึ่งจุดสอง เหลือแต่ในวงเล็บแล้วนะ โอเคค่ะ ย้าย ย้ายที่เหลือมาก็เป็น หนึ่งจุดสอง ลบหนึ่ง บวก ศูนย์จุดสี่สี่ เนาะ ศูนย์จุดหกสี่ ดังนั้นนะคะ x ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดสามสอง โอเค คำตอบนะคะก็คือ x เนี่ย ศูนย์จุดสามสอง แล้วเขาถามว่าต้องเติมเข้าไปกี่โมลเนาะ ก็คือเติมเข้าไป x ก็เติมเข้าไป ศูนย์จุดสามสอง พอดี โมลาร์เนาะ ก็คือโมลพอดีเนาะ โอเค เพราะฉะนั้นตอบข้อที่สองได้เลยนะคะ อ่า ข้อนี้นะจะใช้การคำนวณนิดหน่อยนะคะ โอเค สำหรับน้องๆที่เข้าใจข้อนี้นะคะ ก็ เป็นเพราะเราสามารถเข้าใจเรื่องของสมดุลได้แล้วเนาะ ส่วนใครที่ยังติดอยู่ในเรื่องนี้นะคะ น้องๆต้องดูเรื่องของการคิดค่าสมดุลเนาะ ค่า K การเปรียบเทียบโจทย์ข้อนี้ค่อนข้างซับซ้อนนะคะ เขาพูดถึงสมดุลที่หนึ่ง แล้วก็เอาค่าจากสมดุลที่หนึ่งมาเติมสารเข้าไปให้ได้สมดุลที่สองเนาะ แล้วก็เปรียบเทียบค่าสมดุลที่มันเท่ากันนะคะ แต่ต้องได้จากการคำนวณของค่าจากสมดุลหนึ่ง แล้วก็ค่าจากสมดุลสองอีกทีหนึ่ง โอเค สำหรับข้อนี้นะคะ เป็นโจทย์ที่ดีที่จะฝึกในเรื่องของการใช้สมการที่เป็นสมการไปกลับนะคะ ได้ก็คือสมการที่ภาวะสมดุล แล้วก็การคำนวณค่า K ออกมานั่นเองเนาะ โอเคค่ะ สำหรับท้ายคลิปนะคะ พี่ปันก็ขอฝากนะ เป็นเพจ Facebook กับ YouTube Channel นะคะ ชื่อว่าจะสอบอยู่แล้วมาทำโจทย์กับพี่ปันกันเถอะ แล้วก็มี Twitter กับ TikTok ชื่อปันนี่หนึ่งห้าหนึ่งนะคะ น้องๆสามารถกดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็รวมถึงคอมเมนต์ ถามคำถามหรือว่าให้กำลังใจพี่ปันก็ได้นะคะ โอเค ทำโจทย์ไปด้วยกันค่ะ ทุกคนสู้ๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย